ผ่านช่วงวันวาเลนไทน์มาได้ไม่เท่าไหร่ก็มีหลายคู่ตกลงปลงใจจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ซึ่งการใช้ชีวิตคู่ร่วมกับคนที่เรารักนั้นนอกจากจะใช้ความเข้าใจกันแล้ว ยังต้องมีการตั้งเป้าหมายในชีวิตคู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายระยะสั้นอย่างงานแต่งงาน เป้าหมายระยะกลางเรื่องการมีลูก และเป้าหมายระยะยาวคือเรื่องการศึกษาลูกรวมถึงแผนการเกษียณของเราทั้งคู่ แล้วเราจะจัดการกับเป้าหมายที่มีด้วยกันได้ยังไง ง่ายๆเลยสำหรับแผนระยะสั้นอยากแต่งงาน เรื่องการลงทุนคงเสี่ยงสูงมากไม่ได้และยิ่งเป็นเป้าหมายสำคัญของทั้งคู่ด้วยแล้ว การลงทุนต้องเกิดจากความเข้าใจของทั้งคู่ หากมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยก็อาจจะทำให้เรื่องการลงทุนเป็นอุปสรรคสำคัญในชีวิตได้ ดังนั้นก่อนการลงทุนแนะนำให้ทำแบบประเมินความเสี่ยงกันก่อน หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรับความเสี่ยงได้สูง แต่อีกฝ่ายรับความเสี่ยงได้ต่ำ แบบนี้การลงทุนหากรวมเงินลงทุนไว้ในกองกลางเดียวกัน ก็สามารถเลือกนโยบายการลงทุนแบบความเสี่ยงปานกลาง โดยเฉพาะหากเป้าหมายนั้นมีความสำคัญมาก ก็เลือกลงทุนแบบความเสี่ยงปานกลางค่อนข้างต่ำเพื่อให้ฝ่ายที่รับความเสี่ยงได้ต่ำสบายใจค่ะ ส่วนเป้าหมายระยะกลางอยากมีลูก ควรเพิ่มความเสี่ยงสูงขึ้นอีกสักหน่อย ก็อาจจะเลือกการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มขึ้นอีกสักนิด ส่วนเป้าหมายระยะยาวก็เพิ่มสินทรัพย์เสี่ยงสูงขึ้นอีกนิด แต่ถ้าฝ่ายที่รับความเสี่ยงต่ำรู้สึกไม่สบายใจ ก็อาจจะเน้นการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงปานกลางค่อนข้างสูง ส่วนที่อยากลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงมากๆตามสไตล์ของตัวเอง ก็อาจจะเลือกลงทุนในเป้าหมายที่แยกออกมาจากเป้าหมายรวมค่ะ ซึ่งการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำนั้นแน่นอนว่าโอกาสได้รับผลตอบแทนก็จะต่ำไปด้วย อย่างเช่นการลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้อย่าง BFIX ส่วนการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงปานกลางค่อนข้างต่ำก็มีให้เลือกลงทุนได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมแบบผสมที่มีการผสมผสานการลงทุน อย่างเช่นกองทุนเปิด BMAP 25 ที่มีการลงทุนในหน่วยลงทุนสามารถเลือกลงทุนได้อย่างหลากหลายกองทุน แต่จะจำกัดการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงไม่เกิน 25% ส่วนเป้าหมายระยะยาวเรื่องการศึกษาลูกนั้นความเสี่ยงก็อาจจะสูงขึ้นมาอีกสักหน่อย บางเป้าหมายเก็บเงินให้ลูกไว้เรียนในช่วงชั้นมัธยม ดังนั้นจึงต้องปรับเปลี่ยนการลงทุนเป็นการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงปานกลางค่อนข้างสูง อย่างเช่นกองทุนเปิด BMAP 55 ที่มีการจำกัดการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงไม่เกิน 55% ส่วนเป้าหมายระยะยาวมากๆ อย่างเช่นเป้าหมายเกษียณหรือเป้าหมายต้องการเก็บเงินให้ลูกหลังจากเรียนจบปริญญา การลงทุนใน BMAP 100 ที่สามารถลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงสูงได้ถึง 100% ขึ้นอยู่กับผู้จัดการกองทุนพิจารณาก็น่าสนใจ เพราะด้วยระยะเวลาการลงทุนที่ยาวนานก็จะช่วยลดความผันผวนลงได้ แต่แน่นอนว่าเป้าหมายของการมีชีวิตคู่ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะไม่ได้อยากแต่งงานก็ได้ หรือแต่งงานแล้วก็อาจจะไม่ได้อยากมีลูกก็มี แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ยังแนะนำให้มีการลงทุนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับค่าใช้จ่ายที่จะมาเยือน เมื่อต้องใช้ชีวิตร่วมกัน และที่สำคัญคือเป้าหมายเกษียณในอนาคตของทั้งคู่สำหรับใครที่ต้องการตั้งต้นชีวิตคู่อย่าลืมเริ่มต้นลงทุนก่อนก้าวต่อไป เพราะในอนาคตการใช้ชีวิตร่วมกัน ต้องรู้ว่าอีกฝ่ายต้องการอะไรและเพื่อให้มีหลักประกันในครอบครัว การลงทุนด้วยปริมาณเงินที่เหมาะสม ตอบโจทย์เป้าหมายในอนาคตที่จะมาถึง ก็จะช่วยให้ชีวิตคู่มีความสุข ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆ ไปด้วยกันได้ง่ายขึ้นค่ะสำหรับผู้ที่สนใจจะลงทุนกับ BBLAM หากเป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพอยู่แล้ว สามารถเปิดบัญชีหรือซื้อขายกองทุนได้ง่ายๆ ผ่าน Bangkok Bank Mobile Banking นอกจากนี้ยังสามารถเปิดบัญชีกองทุนรวมออนไลน์ และทำธุรกรรมซื้อขายสับเปลี่ยน รวมถึงการสั่งซื้อหน่วยลงทุนโดยหักบัญชีเงินฝากแบบถัวเฉลี่ย DCA กองทุนรวมของ BBLAM ได้โดยตรงผ่านแอปพลิเคชัน BF Fund Trading หรือ BFT สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ BBLAM สาขาธนาคารกรุงเทพหรือผู้สนับสนุนการขายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้